สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ ก่อนสงกรานต์นี้มีชุดตีปลาช่อนชะโดกลับบ้านกันหรือยังเอ่ยถ้ายังไม่มี อยากจะขอให้ดูตัว top five ประจำร้านนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ขายหน้าร้านเยอะมากจนคันเนี่ยจะหมดแล้ว แล้วมันได้มาเพิ่มอีกแค่ลังเดียวก็ไม่เยอะหรอกประมาณ ยี่สิบกว่าคันนะคะ ก็เลยเอามาขอจัดชุดกับรอก เอส เอ็น เอส เบอร์ สามพัน ซึ่งก็เป็นรอกที่ขายดีตอนนี้เหมือนกันนะคะ ลูกปืนเยอะ knob แต่งนะของค่าย เอส เอ็น เอส กิ๊กเสียงดังนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดขวัญใจลูกค้าที่ว่าทำไมถึงจัดเบอร์ สามพัน เพราะ มาดูตรงนี้กัน รอกเบอร์ สามพัน เขาไม่ได้ใหญ่นะคะ ตัวเนี่ยคือยังไม่ถึงฝ่ามือเลย จริงๆแล้วอ่ะตัวเขาเท่ากับเบอร์ สองพัน นั่นแหละ แต่ว่า spool เขาจะได้กว้างขึ้น ดังนั้นมันทำให้เราจุสายได้เยอะขึ้น ข้อดีก็คือถ้าลูกค้าเล่นสายเอ็นสำหรับ ตกสปิวด้วยตกปลาเก็ตสวายไซส์เล็กอย่างเงี้ยจะตีตะกร้ออย่างเงี้ยไม่อยากใส่สาย พี อี อย่างเดียวอ่ะมันก็ค่อนข้างจะครอบคลุมไปเลยว่าใส่สายเอ็นได้เลยสิบห้าปอนด์ load ก็ได้นะคะใส่สายเอ็นดีๆหน่อยสิบห้าปอนด์ load เนี่ยรับได้เจ็ดกิโลหรือยี่สิบปอนด์ load นะคะรับได้สิบกิโลก็สองร้อยกว่าเมตรแล้วก็ยังเอาไปเป็นชุดตีปลาเก๋าข้างเกาะได้ด้วยชุดเดียวจบนะคะ ที่ประกบคู่กันเพราะว่าหนึ่งรอกสวย คันเท่ เป็นคันกาไฟนะคะทรงพุดเดิ้ลนะคะตัวนี้ไบสัน S ทู นะคะความยาวเดียวหกฟุตหก weight สิบ ยี่สิบคันมีสอง weight ให้เลือกอันนี้จับชุดเป็น weight สิบ ยี่สิบนะคะมีแปดสิบเจ็ดด้วยถ้าอยากได้ weight อ่อนกว่านี้เปลี่ยนได้นะคะอันนี้เป็น weight สิบ ยี่สิบ คันสองท่อนนะคะไกด์ ไฮเทใช้ได้อยู่ตัวนี้ก็จะทนน้ำเค็มนะคะ เรามาลองดูความเหนียวกัน action เด้งดีตีไกลใส่สาย พี อี หนึ่งจุดห้า พี อี สอง ตีกบยางกบกระโดดปลายางไซส์กลางใช้ได้นะคะใช้ได้นะไซส์ห้ากรัมตีได้สบายๆนะคะ ลองดูความเหนียวด้วยมา ความยาวหกฟุตหกเนี่ยมันจะเป็นความยาวมาตรฐานที่ใช้กันเยอะอื้อหือ เห็นไหมถ้าแปดสิบเจ็ดก็จะอ่อนกว่านี้หน่อยนะคะอันนี้สิบยี่สิบมันก็จะออก ต้านๆมือหน่อย ที่เล่นเนี่ยสำหรับเมื่อกี้เนี่ยถ้า action เมื่อกี้ได้คันได้ปลาสักหกโลเจ็ดโลนี่คือสนุกเลยอะคือออกตั้งตัวแบบงัดงัดงัดอย่างเงี้ยได้สบายๆนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นชุดที่ลูกค้าเนี่ยนิยมให้จัดคู่กันนอกจากว่าคันจะสวยแล้วรอกจะเท่แล้ว มันยังใช้เป็นอเนกประสงค์ได้ก็คือตก หน้าดินได้ด้วยเพราะว่าแต่งเสียงมาให้แล้วนะคะน็อกก็แต่งมาแล้วสำหรับงานตีเหยื่อปลอมนะคะจับง่ายไม่เจ็บมือนะตัวนี้มีรีวิวทั้งคันทั้งรอกอยู่ค่อนข้างเยอะก็เลยมาประกาศราคาอย่างเดียวเลยละกันเนาะ ชุดนี้พร้อมส่งนะคะ อยู่ที่เต้นเต้นเต้น ชุดนี้พร้อมส่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คันไบสัน S2 หกฟุตหก กาไฟ คู่กับรอก Sns เบอร์ สามพัน น็อปแต่งนะคะ แถมใส่เอ็นให้ด้วยเลยมา ไหนๆก็ไหนๆและอยากให้ไปถึงแล้ว ผูกเหยื่อตีได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากเอาไปตกสปิวก็ เปลี่ยนเป็นเอ่อ อะไรนะทุ่นชิงหลิวก็ใช้ได้เลยนะคะวันนี้พูดเยอะนะก็จะเบอร์เบอร์หน่อยอ่ะจิกเสียงดัง ครบชุดพร้อมส่งนะคะ อยู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้รอกได้คันแล้วก็ใส่ เอ็น เจแปน นะคะ ยี่สิบ ปอนด์โหลดไปให้ ถ้าอยากได้ เอ็น ใหญ่หรือเล็กกว่านี้แจ้งแอดมินได้นะเขาเปลี่ยนให้เราได้นะคะ จะ สิบห้า ก็ได้ ถ้าบางคนเขาอยากจะ เอาไปตีปลาเก๋าตีปลายางไซส์เล็กหน่อยไปตีข้างเกาะหรือตีโยปลาหมึกไซส์ สองจุดห้า สาม กรัมนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ สิบห้า ปอนด์ก็ได้ รับได้ เจ็ด กิโลแล้ว เก็บง่าย ชุดเดียวจบนะคะ สาย biker คือ เหน็บหลังได้เลยอ่ะ คือไปเหน็บหลังเอานะ เท่ๆ พร้อมส่งนะคะ ฝากไว้อีกชุดหนึ่งด้วยนะจ๊ะ สั่งซื้อชุดไหน รบกวนแคปรูปสินค้านะคะ หรือชื่อรุ่นมาก็ยังดีนะคะ เอามาบอกแอดมินกันได้เลย ช่วงนี้ตาลายกันนิดนึง คือแบบ ข้อความละรัวมาก แต่จะพยายามตอบทุกคนนะคะ นี่ มันสวยอ่ะ ก็อยากให้ดูเยอะๆ <laughs> มันสวยแล้วว่ามันก็จะหมดแล้ว ก็ยังไม่ทันถ่ายรีวิว มันก็จะหมดแล้วนะคะ ชุดนี้รอกหกลูกปืนนะคะ น็อปแต่ง ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ